มาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาตีบวกนะครับ ตีบวกกิจกรรม
พาย่อนพารวย
พยานพารวยใช่ใช่ เอาบวก10พอนะคุณบอสคุณโน้ต
เอาบวกเจ็ดก่อนครับตอนนี้
<laughs>
เพราะมันไม่แตกก่อนนี่ให้มันการันตีด้วย
ตรงไหนห้องไหนอ่ะ
ซ้ายนั่นแหละ เอ้ยเตรียมอีรูเตรียมอีรูหรือยัง
เข้าไปข้างในนี่เหรอ เตรียมมาแล้วตรงไหนนี่เหรอ
สามเม็ด ใช่ใช่เข้าไปเลย เข้าไปข้างในในบ้าน
อ๋อข้างในบ้านเหรอ
แล้วก็เลือกที่นั่ง ที่มันขลังๆหน่อยจะลุกจะนั่งจะเดินจะยืน แล้วแต่เรา
มีด้วยเหรอ นี่เหรอ ตัวนี้ปะ
อ่ะฮะ ตรงกลางห้องเอ้ยตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ นั่นแหละที่มันมีรูปค้อนข้างบนนะครับ
อืมเดี๋ยวต้องยืนเนียนๆหน่อย
อืม
โอ้ถ้าคุณอ่านด้วยบวก10เนี่ยสบายเลยนะเอสพีดีเกินเลยอะ
มา
เอาเอาแล้ว
เอาตังค์ไม่พอ
โอ้โห
จบแล้ว
<laughs>
อุตส่าห์ตั้งใจดู
ดวงคุณไปละ
มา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 
เฮ้ยรางมันไม่ดีแล้วเหรอ
ตกใจเลยว่ะ
เนี่ยผมก็เป็นแบบนี้บวกวิกิขึ้น9ขึ้น10อะ ดันเอาไปเก็บเข้าคลังก่อนไม่บวกต่อ
เออ
งั้น
เฮ้ย มามาใหม่สักทีมา คลิปมันจบไวไปอ่ะ
เอาอะ
คลิปมันจบไวไปเปล่า ไวไปด่า
คุณยืนผิดที่ไงคุณยืนผิดจุดคุณต้องนั่ง
ไวไปด่า
แอบนั่งหลังมันหน่อย
อาหารคุณบัฟหรือเปล่าถึงจบไม่งั้นเนอะ
นั่งหลังมันเลย
กดไงวะให้หลังมันเนี่ย
ก็ backslide ไปสิ
นี่
นั่งไว้นั่งนั่งนั่ง นั่งนั่งยืนยืนแล้วลงคาถา
เมื่อกี้แตกบวกอะไรอ่ะ
หมุนหมุน
บวกห้า
โอ้โห
หมุนโชว์หมุนโชว์หมุนไม่ได้เว้ย
อย่างนาน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ไวไปว่ะ เหวอเลยเมื่อกี้แบบอ่ะไอ้เหี้ยไปแล้วเหรอ
ของดีมักมาไวแล้วไปไวเสมอ
เออ ไวไปอ่ะ
งอสูตรถอดชุด สูตรถอดชุดก็มา
ต้องแบบนี้แหละ
ถ้าห้าหายอีกทำไงเนี่ย
ไม่ตีแล้วพอแล้ว หมดแล้วอ่ะ
200แล้วนั่นน่ะ
มามา มา ตีให้เด็กมันดู ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไวไป
เออไว้ไว้เปล่า ไว้ไว้น่ะ
อย่าไปยอมดิ
ทุกอันแหละรีบคลิกไวไปว่าไม่ใส่สูตรก่อน
เออไม่เรียกของเลย
เออ
อืม
ปกติต้องตีล่อนะ
พูดไม่ออกเลยว่ะ
มันต้องมีของตีรอบก่อนเลย
ไอ้เหี้ย เกินไปไหมเนี่ย เกินไปน่ะ
อย่าไปยอม
ไม่เอาละ เต็งจัด
ฝันร้ายว่ะ
เออ
นอนไม่หลับแล้วเนี่ยเป็นเงี้ยนอนไม่หลับละ
อะไรวะ
คืนเนี้ย
คือแบบ ไอ้เหี้ยนั่งคิดนั่งด่าในใจแน่แบบ ไอ้สัตว์
หมวกนี้มันดึงไม่ได้ ต้องเติมเท่านั้น
เออต้องเติมเท่านั้นอ่ะ
ขายเอ็มนอกนะ
ไม่เป็นไร
อืม
หาเรื่องให้เนี่ย ไม่เอาแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ มีแต่คนหาเรื่องให้
10M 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 หายปิ้วไปเลย
เอออะไรวะดูดิมีหินเนี่ยแต่ตีไม่ได้เนี่ย อืม ปวดหัวเลย พอพอพอ
ใช่